ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ศาลตายายแบบเรือนแฝดเบอร์1นะคะ ซึ่งเป็นหลังที่ เบอร์1เนี่ยคือจะเป็นขนาดหลังเล็กนะคะ ใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์4นะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ตัวเรือนกับขาเนี่ยแยกกันนะคะ แบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ ตัวเรือนกับขาแยกกัน ท่านที่จะซื้อไปต่างจังหวัดเอาวางที่เดิมค่ะ ท่านที่จะซื้อไปต่างจังหวัดก็คือ ได้เลยนะคะ เราจะแพ็คใส่เป็นลังไม้ไปนะคะคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะคะ เป็นไม้สักทองเป็นไม้สักคัดเกรด ซึ่งคัดเกรดเนี่ยก็คือมันไม่ใช่ไม้อปอนะ มันจะแทบจะไม่ติดกับพีเลยนะคะ เห็นไหมคะ ชัดพอไหมคะ แทบจะไม่ติดกับพีเลย เพราะฉะนั้นความคงทนแข็งแรงตั้งอยู่กลางแดดกลางฝนเนี่ยก็คือเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะคะ เรือน ขนาดถาดรอบเรือน อันนี้เราเรียกว่าถาดรอบเรือนนะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่ 46 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากตรงนี้ไปถึงด้านหลังเนี่ยความลึกของถาดรอบเรือนน่ะอยู่ที่ 62 เซนติเมตรนะคะคุณผู้ชม ความสูงเนี่ยก็คือหมายถึงว่าสูงจากพื้นมาจนถึงตัวเนี้ย 160 เซนติเมตรนะคะ ถ้าไงก็มาเลยนะคะที่ร้านบ้านปัญญานะคะนนทบุรีเบอร์โทรก็ 0984287619 Line ID ก็ตามที่ปรากฏหน้าจอเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญานะคะ สวัสดีค่ะ